การสร้างบารมี เพื่อมุ่งไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมนั้น จำเป็นต้องอาศัยกำลังบุญบารมี ที่มากเป็นพิเศษ และต้องปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกัน ทำกันไปเป็นทีม โดยไม่มีใครน่ะน้อยหน้า ไม่มีใครล้ำหน้า แต่ว่าไปกันพร้อมหน้า เท่าเทียมทันกันทั้งทีม ทุกคนต้องสวมหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ มุ่งสร้างบารมี อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา ทำหน้าที่ของยอดนักสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เพื่อความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ของตนเอง และเป็นแสงสว่างส่องประทีปแห่งธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติ การฝึกฝนอบรมตนเอง ให้สมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน เพื่อเป็นต้นบุญ ต้นแบบให้กับชาวโลก เป็นสิ่งสำคัญ ของการดำรงตนเป็นผู้นำแห่งสันติภาพ โดยเฉพาะ การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะเป็นนิมิตหมายว่า สันติสุขที่แท้จริง จะบังเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ในอาทิตยสูตรว่า นรชน เมื่อคำนึงถึงเหตุนี้ว่า เราได้ใช้จ่ายโภคทรัพย์เลี้ยงตนแล้ว ได้ใช้จ่ายโภคทรัพย์ เลี้ยงคนที่ควรเลี้ยงแล้ว ได้ผ่านพ้นภัยที่เกิดขึ้นแล้ว ได้ให้ทักษิณา อันมีผลอันเลิศแล้ว ได้ทำพลีกรรม ห้าประการแล้ว และได้บำรุงท่านผู้มีศีล สำรวมอินทรีย์ ประพฤติพรหมจรรย์แล้ว บัณฑิตผู้อยู่ครองเรือน พึงปรารถนาโภคทรัพย์ เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นเราก็ได้บรรลุแล้ว เราได้ทำสิ่งที่ไม่ต้องเดือดร้อนแล้ว ชื่อว่า เป็นผู้ดำรงอยู่ในธรรมของพระอริยเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้เอาไว้ เพื่อเป็นหลัก ในการครองเรือนของฆราวาส ผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมถึงขั้นเป็นพระอนาคามี หากยังจำเป็นต้องอยู่ครองเรือน จะต้องประพฤติตนอย่างไร จึงจะดำรงชีวิต อยู่ในสังคมได้ อย่างถูกต้อง ถูกธรรมเนียมของพระอริยเจ้า เพราะบางท่าน เมื่อยังไม่สามารถออกบวชเป็นบรรพชิตได้ ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เช่น ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน หรือว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีพันธนาการของชีวิต ที่ทำให้ไม่สามารถออกบวชได้ จึงจำเป็นต้องมีหลัก ในการใช้ชีวิตทางโลก จะได้ปรับตัวให้เข้ากับสังคมโลก ซึ่งมีความคิดและการกระทำที่หลากหลาย แต่ธรรมะภายในก็ไม่ทอดทิ้ง ยังหนักแน่น มั่นคง บนเส้นทางพระอริยเจ้าเหมือนเดิม ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นตัวอย่าง ของพระอริยสาวก ผู้มีดวงตาเห็นธรรม ท่านเป็นพระโสดาบันที่มีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย อันไม่คลอนแคลน ละสังโยชน์ทั้งสามได้แล้ว คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะออกบวชได้ เพราะมีภารกิจทางโลก มากมายที่ต้องทำ จึงตั้งใจที่จะทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก สนับสนุนการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก อย่างเต็มกำลังของตน จนตลอดชีวิต วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ จึงเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อกราบถวายบังคมแล้ว ได้ทูลถามถึงวิธีการ ที่จะดำรงชีวิตในเพศฆราวาส ของอริยสาวก ว่าต้องประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร ถึงจะเหมาะสม และทำตนให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จะได้เป็นทิฏฐานุคติของอนุชน รุ่นหลังสืบต่อไป พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสอนท่านเศรษฐีว่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เนี่ย ต้องขยันทำมาหากิน ในอาชีพที่สุจริต ไม่เกียจคร้าน เลี้ยงชีพด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ประกอบมิจฉาวณิชา ตั้งแต่ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้ายาพิษ ยาเสพติด และค้าขายสัตว์ที่นำไปฆ่า เมื่อได้สมบัติมาโดยชอบธรรมแล้ว ก็ให้ รู้จักรักษาโภคทรัพย์เหล่านั้นเอาไว้ ไม่ให้โจรขโมยไปได้ ไฟก็ไม่ให้ไหม้ หรือน้ำก็พัดพาเอาไปไม่ได้ ไม่นำทรัพย์สมบัติไปใช้ในทางที่จะนำไปสู่ความเสื่อม คือติดในอบายมุข เช่นเที่ยวกลางคืน เล่นการพนัน ดื่มสุรา หรือเสพยาเสพติด ให้โทษอะไรต่างๆเป็นต้น ซึ่งจะเป็นทางที่นำความวิบัติมาให้ ต้องคบหากัลยาณมิตรผู้มีศีล มีศรัทธา มีจาคะ และก็มีปัญญา สามารถชี้เส้นทางสวรรค์และนิพพาน แนะนำให้เราดำเนินชีวิต อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องได้ ตัวเราจะได้ไม่ไปสู่ความเสื่อม คุณธรรมภายในก็จะได้เพิ่มพูนมากขึ้น อีกทั้ง เมื่อหาทรัพย์มาได้ ด้วยกำลังสติปัญญาของเราแล้ว ก็ต้อง เลี้ยงชีพให้พอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย แต่ก็ไม่ถึงกับฝืดเคือง มีความมัธยัสถ์ แต่ไม่ใช่ตระหนี่ รายได้จะต้องสัมพันธ์กับรายจ่าย ไม่ใช่รายจ่ายมากกว่ารายรับ หากทำได้เช่นนี้เนี่ย จะทำให้ดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย และต้องรู้จักเลี้ยงดู มารดาบิดา บุตรภรรยาและหมู่ญาติ ให้ได้รับความสุขตามอัตภาพ และต้องรู้จัก เผื่อแผ่มิตรสหาย พวกพ้องบริวารอีกด้วย ต่อจากนั้น พระพุทธองค์ก็ยังทรงสอนอีกว่า อริยสาวก เมื่อขยันทำมาหากิน มีสมบัติมากมายแล้ว ก็ให้หาทางป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟ น้ำ ข้าราชการ โจร หรือทายาท ผู้ไม่เป็นที่รักจะมาลักขโมย จี้ปล้นเอาไป ต้องรู้จักทำตนให้ได้รับความสวัสดี จากภัยเหล่านั้น ด้วยการทำพลีกรรมห้าอย่าง ซึ่งเป็นการประกันชีวิต อย่างนักปราชญ์บัณฑิต ในทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง พลีกรรมห้าประการ ที่พุทธศาสนิกชนจำเป็นต้องทำ เพื่อประโยชน์สุขของตน ของชาวโลก และของสัตว์ทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ชาวพุทธต้องคำนึงถึง อย่าได้มองข้าม เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ท่านเรียกว่าทำพลีกรรม มีอะไรบ้าง ทำแล้วจะได้ประโยชน์อะไร สิ่งที่ต้องทำประการแรกก็ได้แก่ ญาติพลี คือ สงเคราะห์ญาติ ใครตกทุกข์ได้ยาก เข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ไม่ดูดาย รีบหาทางช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ทำแล้วก็จะเป็นที่รักของหมู่ญาติทั้งหลาย สอง อติถิพลี ต้องรู้จักการ ต้อนรับแขก มีมนุษยสัมพันธ์ ที่สำคัญต้องฝึกตัวเอง ให้รู้จักเข้าสังคมได้อย่างเหมาะสม เมื่อแขกไปเยี่ยม ก็ต้องทำให้แขกรู้สึกสบายใจ อบอุ่นใจเหมือนอยู่ที่บ้าน ยามแขกกลับไปก็จะได้คิดถึง มิตรภาพอันดีงาม ก็จะกลายเป็นเกลียวสัมพันธ์ ที่กระชับแน่น มั่นคงตลอดไป เราจะเป็นที่รัก ของเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ความเคารพในการต้อนรับ ปฏิสันถานนี้นะ เป็นหนึ่งในคารวะหกอย่าง ที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญมาก เพราะเป็นเส้นทางสู่ความสุข และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สาม ปุพพะเปตพลี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน เพราะในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้น่ะ ผู้ที่ไม่เคยเกิดเป็นญาติกันนั้นน่ะไม่มี ญาติของเราที่ตายไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปเกิดที่ไหนกันบ้าง เมื่อเราพอมีทรัพย์สมบัติ ก็ต้องรู้จักนำออกมาทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้หมู่ญาติเหล่านั้น ตั้งแต่ทำบุญอุทิศ ให้บิดามารดา ปู่ย่าตาทวด และบรรพบุรุษทั้งหลาย หากญาติเหล่าใดที่ประมาท ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ ต้องตกไปในอบายภูมิ ถ้าอยู่ในสถานะที่พอจะรับบุญได้ เขาก็จะได้พ้น จากอัตภาพของความทุกข์ทรมานนั้น หรือที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็จะได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และถึงแม้ยังตกอยู่ในนรก ไม่สามารถมารับส่วนบุญ ส่วนกุศลของเราได้ เมื่อพ้นภาวะของสัตว์นรกไปแล้ว ก็สามารถ ที่จะมารับบุญที่เราได้ทำเอาไว้ให้ได้ สี่ ราชพลี คือการบริจาคทรัพย์ช่วยประเทศชาติ เช่นการเสียภาษีอากรเป็นต้น ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรือง ผู้รู้ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่ออาศัยร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่ควรหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนเลวทราม ในทำนองเดียวกัน เราอาศัยแผ่นดินใด ก็ต้องรู้จักคุณของแผ่นดินนั้น เมื่อประสบความสำเร็จ ในธุรกิจการงานแล้ว ก็ต้องเสียสละ ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองบ้าง และประการสุดท้ายคือ เทวตาพลี ทำบุญอุทิศให้กับทวยเทพทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาตัวเรา หรืออุทิศให้กับเทวดาประจำเมือง ที่คอยดูแลรักษา ไม่ให้ภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้น และผลแห่งทักษิณาทานจะมีผลมากนั้น พระพุทธองค์ยังทรงสอนว่า ต้องทำบุญกับสมณพราหมณ์ ผู้มีศีลบริสุทธิ์ ผู้เว้นจากความประมาทมัวเมา มุ่งฝึกฝนตน จนสงบระงับดับกิเลสได้ เมื่อทำได้เช่นนี้เนี่ย แม้ทรัพย์นั้นจะหมดไป แต่ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่ ทั้งต่อตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าดำเนินชีวิต ตามเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย พวกเรา แม้ว่ายังไม่ได้บรรลุธรรม ถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้า แต่เราก็ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน ที่รักในการสั่งสมบุญบารมี เพราะ เราเกิดมาก็เพื่อสร้างบารมีเท่านั้น จึงควรนำหลักการอยู่ครองเรือน แบบพระอริยเจ้า ที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ ให้เป็นมรดกธรรมอันล้ำค่า ไปปฏิบัติกันให้ได้นะจ๊ะ ให้รู้จักใช้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมีน้อย หรือมากก็ตาม ก็ให้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็คือนำออกทำทาน ตามหลักพลีกรรมห้าประการ จะได้เป็นต้นบุญและต้นแบบ ของอนุชนรุ่นหลังสืบไป แล้วก็ให้ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้สะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่ง ทำกันไปทุกวันอย่าได้ขาด สักวันหนึ่ง เราจะสมปรารถนา ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันส ถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์